คุณผู้ชมครับในช่วงการสนทนาในช่วงนี้นะครับวันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องของเครื่องดื่มที่กำลังมาแรงที่สุดในตอนนี้อีกชนิดหนึ่งนะครับนั่นก็คือชานมไข่มุกนั่นเองครับจริงๆแล้วนะครับไข่มุกต้องบอกว่าเป็นสูตรเด็ดของความอร่อยเลยนะครับต้นฉบับนั้นอยู่ที่ไต้หวันนั่นเองนะครับเกิดจากบรรดาพ่อค้าแม่ค้านั้นก็นำแป้งมันสำปะหลังเนี่ยมาทำให้ชื้นแล้วก็นำตะแกรงมาล่อนนะครับเสร็จแล้วจึงกลายเป็นเม็ดสาคูสีดำจากนั้นจู่ๆก็แหมมีการพัฒนาวิวัฒนาการต่อไปด้วยนะครับโดยนำเม็ดสาคูเนี่ยไปใส่กับชาทำให้เกิดความอร่อยเกิดขึ้นและวันนี้ความอร่อยที่สุดกำลังจะรออยู่ตรงหน้าณเวลานี้แล้วนะครับไปพร้อมกับการเติบโตแล้วก็สร้างรายได้อย่างไม่หยุดและก็เติบโตอย่างต่อเนื่องด้วยภายใต้แบรนด์ที่มีชื่อว่าโมชินั่นเองครับเราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักธุรกิจนี้พร้อมๆกันพร้อมกับแขกรับเชิญของเราในวันนี้ด้วยนะครับคุณพุทธิคุณพิญญาวัฒน์นะครับหรือว่าคุณม้านะครับกรรมการบริษัทและเจ้าของธุรกิจชานมไข่มุกโมชินั่นเองนะครับสวัสดีคร
สวัสดีครับ สัวัสดีครับ
บ โอ้โหต้องบอกก่อนถามนิดหนึ่งนะฮะว่าอยากจะให้เล่าถึงประวัติความเป็นมานะครับแล้วก็การก่อตั้งแบรนด์ของโมชิเนี่ยแหละครับว่ามีที่มาที่ไปยังไงบ้างครับ
ครับผมแบรนด์ของโมชิเนี่ยนะครับก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ จริงๆเป็นชานมของไต้หวัน แต่เรามาตั้งชื่อโมชิเพราะว่าหนึ่งหลานสาวเนี่ยชอบทานเครื่องดื่มชานมไข่มุกมาก
อ๋อ อืม ครับ
แล้วมีวันหนึ่งผมก็ถามเขาว่าเนี่ยรู้ไหมว่าไข่มุกเนี่ยทำมาจากอะไรเขาบอกทำมาจากโมจิ
อืม ทำมาจากโมจิ
โมจิก็คือแป้งนุ่มๆที่เราทานกันนะฮะที่เราหาซื้อได้ในตามซูเปอร์
ครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่
จริงๆแล้วมันไม่ใช่แต่จริงๆไข่มุกเนี่ยทำมาจากสาคูนะครับ
อ๋อครับ อืมครับ
ผมก็เลยได้ไอเดียตรงนี้มาว่าชื่อโมจิจริงๆเรามาตั้งให้เป็นโมชิ
อืม
แล้วทำเป็นชานมออกมาดีกว่า
อ๋อ
นะครับก็เลยเอารูปหลานสาวเนี่ยทำเป็นโลโก้
ครับ
แล้วก็ตั้งชื่อว่าโมชินี่คือที่มาของชื่อโมชิ
อ๋อ ครับ ครับ
นะครับ
อืม
ก็ปัจจุบันนี้ก็ทำชานมไข่มุกแล้วก็มีพวกเครื่องดื่มรสช็อกโกแลตรสโกโก้รสมะพร้าว
โอ้มีรสมะพร้าวด้วย
มะพร้าวด้วยกล้วยก็มี
นะครับ ครับทีนี้ในความสนใจที่เราจะมาจับธุรกิจด้านนี้เนี่ยบางท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าคุณม้าเนี่ยเคยทำธุรกิจในเรื่องของเครื่องดื่มมาก่อนหน้านี้ไหมหรือว่าเคยทำอะไรมาก่อนหน้านั้นครับ
นะครับ แต่ก่อนนี้เคยทำโรงงานอุตสาหกรรมซึ่งส่งเครื่องดื่มขึ้นการบินไทย
ครับ อ๋อโอ้โฮอันนี้
ส่งตามสายการบิน
ไม่ธรรมดาเลยนะครับ
ก็ทำพวกน้ำนมข้าวโพดน้ำนมข้าวกยาคูส่งขึ้นเครื่องอยู่
อืม
นะครับแต่ว่านั่นเป็นของที่บ้าน
ครับ
เราก็ทำตรงนั้นไปแต่ว่าเราอยากเองเราอยากทำพวกชานมไข่มุก
ครับ อืม
ก็เลยออกมาทำเอง
เรามองเห็นอะไรถึงตัดสินใจว่าเริ่มสนใจมาเรื่องของชานมไข่มุกอะไรเป็นจุดเปลี่ยนครับ
คือชานมไข่มุกเนี่ยเป็นเครื่องดื่มที่ ทานได้เรื่อยๆเป็นของทานเล่น
ครับ
นะครับแล้วอีกอย่างเมืองไทยเราเนี่ยชอบทานเครื่องดื่มประเภทนี้มาก
โอ้ อากาศร้อน
ใช่อากาศร้อน
นะทานรู้สึกสดชื่น
แล้วก็อร่อยกินได้ตลอดเวลา
ครับ
นะครับมันไม่เอานะฮะมันเป็นเครื่องดื่มที่ทานคู่กับกาแฟกับชาไปได้แล้ว
อืม อ๋อ
แล้วอย่างหนึ่งเป็นที่รู้จัก
คือเจาะหลอดปุ๊บเดินถือได้ทานแบบสะดวกเลยไม่ต้องไปเสียเวลานั่งกินกาแฟโอ้โฮสบายเลย
ใช่สะดวกเลยอิ่มด้วย กาแฟเราก็มี
ครับอ๋อมีกาแฟด้วยสบายๆเลย
ในส่วนมีใน สินค้าในไลน์มีกาแฟด้วย
ครับ ครับ
ครับ
ทีนี้ในส่วนของชื่อโมชิเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะขออนุญาตนะครับไปดูที่ตัวผลิตภัณฑ์นิดหนึ่งนะครับเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
แก้วนี้เลยนะครับ2แก้วที่เห็นคุณผู้ชมอาจจะมองข้ามไปช่วงแรกๆเพราะว่าคิดว่าเป็นแก้วเครื่องดื่มธรรมดาแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ2แก้วนี่แหละครับจะเป็น2แก้วในการต่อยอดธุรกิจของคุณผู้ชมนับจากเวลานี้เป็นต้นไปด้วยนะครับ ให้ฟังให้ดีๆเพราะว่าธุรกิจนี้น่าสนใจลงทุนต่ำกำไรสูงนะครับและที่สำคัญตอนนี้ขยายสาขาไปไกลมากแล้วด้วยนะครับทีนี้ถามในเรื่องของชานมไข่มุกนะครับของโมชิเนี่ยมีข้อแตกต่างจากการทำธุรกิจอย่างอื่นยังไงบ้างครับ
ก็คือของเราเนี่ยเน้นเป็น kiosk เล็กๆที่มีขนาดเล็กลงทุนต่ำคืนทุนเร็วนะฮะ
อืม ครับ
ก็คือเป็น kiosk ที่มีตู้ไฟในตัวเก็บของได้จะเห็นว่ามันดึงดูดกว่าเจ้าอื่นแล้วมีขนาดเบาเคลื่อนย้ายง่าย
อ๋อ ครับ ครับ
นะครับอีกอย่างหนึ่งรสชาติทุกอย่างเราพิถีพิถัน
อืม
นะครับแล้วก็สินค้าวัตถุดิบทุกอย่างนำเข้ามาหมด
อ๋อโอ้นำเข้าหมดเลยเหรอครับ
แม้กระทั่งฝา ก็นำเข้าหมด
ฝานี่ก็นำเข้า
ฝาก็นำเข้าวัตถุดิบทุกอย่างนำเข้าหมดเลย
ครับ อ๋อ
รวมไปถึงชา
ครับ
นะครับแล้วก็แพคเกจจิ้งเนี่ยออกแบบอย่างดี
ครับ
นะครับจะเห็นว่าบูธเราก็สวยกว่าเจ้าอื่น
ครับ
นะครับ สินค้าราคาไม่แพงแต่ว่าพรีเมียม
อืม
รสชาติเท่ากับเจ้าใหญ่เลย
เอาอย่างงี้งั้นถามก่อนเลยชานมไข่มุกปกติราคาเอาอย่างแก้วนี้นะครับจำหน่ายราคาเท่าไรครับ
อยู่ที่35บาทต่อแก้ว
โอ้โฮสบายๆราคาซื้อได้เลยนะครับแล้วอย่างนี้แล้วไข่มุกเนี่ยนำมาเข้าจากที่ไหนครับ
ใช่ ครับ จากไต้หวันครับ
ไต้หวันจริงๆเลยคือไม่ใช่มาทำในบ้านเราเหมือนอย่างที่เราเห็นตามท้องตลาดทั่วไปไม่ใช่
ใช่ ใช่นำเข้าหมดเลยฮะ
นะครับ
ครับ
แล้วตัวชาเองสูตรเป็นยังไงบ้าง
สูตรตรงนี้เราก็คิดค้นเอง
คิดค้นเอง
ใช่คิดค้นเองเราก็ทดลองมาหลายเดือนแล้วคือให้หลายคนชิมจนรสชาติเป็นที่ถูกใจ
นะครับ อืม อา ครับ
นะครับแล้วก็เราก็จำสูตรนั้นแล้วเราก็มาประดิษฐ์ประยุกต์
อ๋อมีข้อมูลวิจัยอะไรมาก่อนหน้านี้แล้ว
ก็คือก็ดูเจ้าอื่นเทียบอยู่ด้วยแต่ว่าผมดูว่าเจ้าอื่นอาจจะจืดไปนิดนึง
ครับ อา
เราก็เลยต้องการเน้นชาที่เข้มข้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราชิมชานมไข่มุกเจ้าเรานี่จะบอกเลยว่ารสชาติชานำต่างกับเจ้าอื่นเจ้าอื่นนี่จะนม
อืม อ๋อ ครับใช่ครับ
นะครับของอื่นจะนมเยอะเราจะเน้นเรื่องชา
อ๋ออันนี้ หอมชามาก่อนเลย
แล้วไข่มุกก็จะนุ่มไข่มุกก็จะอบน้ำผึ้งด้วย
อืม ครับ
ครับ
ครับแล้วในส่วนนี้เองนอกเหนือจากในส่วนของอย่างชานมไข่มุกแล้วเนี่ยนะครับมีรสชาติอะไรเพิ่มเติมความอร่อยภายใต้แบรนด์ของโมชิบ้าง
ก็โมชิเนี่ยจะมี3กลุ่มด้วยกันก็คือจะมีกลุ่มของชานม
ครับ
ซึ่งเป็นชานมรสผลไม้จะมีรสกล้วยแคนตาลูปสตรอเบอรี่
อ๋อ
นะครับ
ครับ
หรือจะเป็นรสลิ้นจี่ก็มี
อืม
นะครับอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มชานมพวกชานมรสกาแฟ
กาแฟ
จะมีมอคค่าคาปูชิโน่
ครับ ครับ
เอสเปรสโซ่
ครับ
ชาเขียวนม
ครับ
พวกนี้จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งแล้วก็จะเป็นกลุ่มที่3ก็คือ เครื่องดื่มชาเขียวรสผลไม้
รสผลไม้
จะมีรสตั้งแต่รสมะลิรสต้นตำรับ
อ๋อ
นะครับ แล้วก็จะมีพวกรสองุ่นรสแอปเปิ้ล
อืม
รสพันช์ก็มี
โอ้โฮ
ซึ่งลูกค้าเนี่ยสามารถเลือกทานได้เลยขนาดร้านเล็กๆแต่มีสินค้าประมาณ26รายการ
หลายรสเลยนะครับ ครับ อืมแล้ว
นะครับ
option เสริมล่ะนอกเหนือจากไข่มุกมีใส่อะไรอย่างอื่นเพิ่มเติมยังไงให้ความอร่อยเพิ่มเติมภายใต้แบรนด์ของโมชิ
ก็มีใส่พวกพุดดิ้งก็มี
พุดดิงเป็นพุดดิงยังไงบ้างครับ
ใช่ที่กำลังจะคิดค้นใหม่เป็นพุดดิ้งที่ทำมาจาก นมกับไข่ฮะ
อื
ใช่ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงวิจัยอยู่แต่ว่าจะเอาออกมาขายนะ
ม ครับ อ๋อเร็วๆนี้เลยนะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับเห็นแบบนี้แล้วนะครับเราคงต้องถามกันในเรื่องของการควบคุมการดูแลคุณภาพภายใต้แบรนด์ของโมชิบ้างนะครับทำยังไงในการควบคุมคุณภาพทำให้เกิดการบอกปากต่อปากและเกิดความอร่อยเกิดขึ้น
ใช่ ต้องตามกระแสให้ทัน คือทุกอย่างวัตถุดิบเนี่ยนำมาจากผลิต ภายใต้บริษัทหมด
ครับ
นะครับลูกค้าเอาวัตถุดิบไปเนี่ยฉีกซองสามารถ ทำได้รสชาติเหมือนกันหมด
อืม
ทุกอย่างแพ็คมาจากบริษัทหมดแล้ว
อ๋อง่ายอย่างงั้นเลย
ใช่เพียงแค่ลูกค้าทำตาม
ครับ
ข้อมูลที่ทางบริษัทให้ไป
ครับ
ลูกค้าสามารถทำรสชาติได้เหมือนกันหมดเพราะฉะนั้นเราจะสามารถคุมรสชาติ
ครับ
ทุกสาขาได้เหมือนกันหมด
เทียบเท่ากันหมดเลยคือไป
เทียบเท่ากันหมดทุกสาขารสชาติเดียวกันหมด
เจอเคาน์เตอร์โมชิเนี่ย
คือเราจะไม่
อร่อยเหมือนกัน
ปล่อยให้ลูกค้าเนี่ยไปตักผสมเอง
ครับ
ไปตักผสมเองนี่ทำให้รสชาติเปลี่ยน แต่เราจะแพ็คทุกอย่างตวงทุกอย่างให้เรียบร้อย
อืม ครับ
ลูกค้าสามารถฉีกซองเทใส่แก้วผสมน้ำเติมนมเติมน้ำเชื่อม
ครับ ครับ
แค่นั้นเอง
อ๋อโอ้โฮ
ก็ใช้ได้แล้วเพราะฉะนั้นรสชาติจะเท่ากันหมด
ครับ
แต่ขอให้ทุกคนทำตาม สูตรที่ให้ไป
อืม
ครับ
แหมเห็นสูตรต้องบอกว่าควบคุมได้คุณภาพขนาดนี้แล้วนะครับคุณผู้ชมครับถามนิดหนึ่งว่าจากวันนั้นมาถึงวันนี้กี่ปีแล้วครับสำหรับแบรนด์โมชิครับ
ก็คือโมชินี่ตอนนี้เปิดมาได้ทั้งหมด7เดือนนะครับ
อืม ถือว่าเป็นน้องใหม่เลยโอ้นี่ถือว่ามาแรงมากเลยนะครับเนี่ย
ตอนนี้ น้องใหม่เลย ครับ ครับ
ครับ
ก็คือสาขาตอนนี้มีทั้งหมด เปิดแล้ว20สาขาณตอนนี้ภายใน7เดือนมีรอเปิดคิวอีก8สาขาตอนนี้
ครับ โอ้โฮคุณผู้ชม
ไล่เปิดมาเรื่อยๆเลยฮะ
นี่ยังไม่ถึงปีนะครับไปเกือบ30สาขาแล้ว
เพิ่งไปเปิดที่อุดรมา
ครับ
แล้วก็ชลบุรีวันเสาร์นี้
อ๋อ
ขอนแก่นตามมาเรื่อยๆ
ครับเรียกว่าตอนนี้ผลตอบรับออกมาเนี่ยน่าสนใจทีเดียวถ้าเกิดว่ามองโดยภาพรวม7เดือนที่ผ่านมาเนี่ยผลตอบรับสูงมากน้อยแค่ไหนแล้วตอนนี้อืม
ครับ ค่อนข้างดีเลยครับมี
ครับ
คอเข้ามาทุกวัน
ครับ
มีลูกค้าโทรเข้ามาทุกวันสนใจแฟรนไชส์เดี๋ยวจะมาจากอุบลบ้างนครสวรรค์บ้าง
อ๋ออุ๊ยต่างจังหวัดมาเยอะ
ครับ ต่างจังหวัดก็มีเพราะว่าเราก็ทำสื่อเยอะเหมือนกัน
ครับครับอย่างนี้แล้วเนี่ยคุณผู้ชมที่สนใจมามองในตัวของแบรนด์แล้วเชื่อมั่นในตัวแบรนด์ของโมชิแล้วก็การควบคุมคุณภาพขั้นตอนทุกๆอย่างแล้วเนี่ยนะครับสนใจอยากจะร่วมลงทุนเนี่ยจะต้องลงทุนยังไงบ้างภายใต้แบรนด์ของโมชิครับ
ก็คือราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 45,000 นะครับ
45,000
ไม่มากนะฮะสมกับราคาด้วยแล้วก็มีวัตถุดิบให้เรียบร้อยลูกค้าสามารถมาเรียนได้กับทางบริษัท
ครับ อ๋อ อืมครับ
นะฮะชำระเงินก่อนส่วนหนึ่งแล้วก็
ครับ
หลังจากนั้นภายใน3อาทิตย์เราก็จะส่งของให้
อืม ครับ
ลูกค้าหาทำเลเปิดขายได้เลย
ครับ45,000เนี่ยมีอุปกรณ์อะไรยังไงให้บ้างครับ
ก็มีครบมีตั้งแต่เครื่องปิดฝาที่เป็นฝาแล้วก็มีเครื่องซีลเรียบร้อยนะครับมีแก้วให้เสร็จใช่มีวัตถุดิบทุกอย่างมีบูธให้
อ๋ออย่างนี้เลยนะครับ ครับ ครับ ครับ
นะครับมีแก้วเชคมีถุงชงชามีทุกอย่างขายได้
อุปกรณ์ชง
อุปกรณ์ทุกอย่างขายได้นี่ได้เงินกลับมา10,000
หมดเลย ครับ โอ้โฮ
ของที่ให้ไป
ครับโอ้โฮนี่น่าสนใจทีเดียว
ก็คือลงทุนเท่ากับจริงๆลงทุนแค่ 35,000
นะครับ อืมที
แต่ยังมีของให้อีก
ครับแล้วโอกาสในการคืนทุนล่ะครับเป็นยังไงครับ
ภายใน1เดือนบางคนคืนทุนแล้วฮะ
เดือนเดียวเลยเหรอครับ
อย่างผมไปเปิดที่สาขาเวชศาสตร์เขตร้อนนี่ได้วันหนึ่งก็ 200แก้ว
ครับ ครับ
วันหนึ่งก็ 6,000 เดือนหนึ่งก็ได้ประมาณ
อ๋อ
180,000
แหมคุณผู้ชมครับพูดถึงในเรื่องของการคืนทุนเนี่ยน่าสนใจถึงขนาดนี้แล้วนะครับมีโอกาสสร้างกำไรได้อย่างงดงามอย่างนี้อยากจะให้ฝากถึงคุณผู้ชมที่สนใจมั่นใจกับแบรนด์ของโมชิแล้ววันนี้นะครับแล้วก็สนใจอยากจะเข้าร่วมธุรกิจอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมยังไงบ้าง
ครับผมก็คือบริษัทเนี่ยบริษัทผมก็พร้อมที่จะเป็นตัวเลือกหนึ่งในธุรกิจที่ลูกค้า สนใจที่อยากจะทำธุรกิจร่วมกันเราก็อยากจะแบ่งปันสิ่งดีๆในราคาที่เหมาะสมนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยลูกค้าสามารถ เข้ามาดูร้านตัวอย่างได้ตามห้างสรรพสินค้า
ครับ
ที่รัชดาที่เอสพลานาดก็มีนะครับหรือจะเป็นที่ท็อป
อ๋อ
RCA
อา
บิ๊กซีรามคำแหงซึ่งเราก็มีร้านตัวอย่างอยู่ที่นั่นลูกค้าสามารถมาชิมหรือว่ามาดูต้นแบบร้านได้
ครับ อืม ครับ
นะครับหรือจะดูทาง www.mochimilktea.com
อืม
ก็ได้หรือว่าทาง Facebook ก็คือ โมชิ Milk Tea นะครับซึ่งจะมีรายละเอียดทั้งหมดอยู่ในนั้น
ครับ อ๋อแล้วเบอร์โทรติดต่อจะติดต่อยังไงได้บ้าง
นะครับ เบอร์โทรติดต่อก็โทรมาที่เบอร์ 081 นะครับ
ครับ
845 3815 หรือ 086 635 5666 นะครับ
ครับเอาละครับคุณผู้ชมครับต้องบอกก่อนนะครับวันนี้ภายใต้แบรนด์ของโมชิแบรนด์ของคนไทยที่มีความตั้งใจพยายามธุรกิจเติบโตได้สูงกำไรงดงามลงทุนต่ำแบบนี้คุณผู้ชมไม่ควรมองข้ามนะครับผมย้ำไว้ครั้งหนึ่งสนใจแบรนด์โมชิวันนี้อย่ารอช้าตัดสินใจด่วนทันทียกหูโทรศัพท์ติดต่อนะครับในการเป็นหนึ่งในความสำเร็จกับแบรนด์โมชิได้นะครับ0818453815นะครับ086นะครับ635 5666 เว็บไซต์ช่องทางการสื่อสารแบบง่ายได้เดี๋ยวนี้คุณผู้ชมไปไหนก็ออนไลน์ได้นะครับที่เว็บไซต์ www.mochimilktea.com ง่ายๆอีกหนึ่งการสื่อสารในโลกของ Cyberspace นะครับแบบ Social Network Facebook Fanpage ที่ โมชิ Milk Tea นั่นเองครับตอกย้ำความอร่อยวันนี้ความมั่นใจธุรกิจกำไรงดงามสดสวยเติบโตได้ต่อเนื่องแบบ unlimit กับแบรนด์โมชินะครับวันนี้ขอขอบพระคุณแขกรับเชิญของเราเป็นอย่างสูงนะครับคุณพุทธิคุณพิญญาวัฒน์หรือว่าคุณมาร์คนะครับกรรมการบริษัทและเจ้าของธุรกิจชานมไข่มุกแบรนด์โมชินั่นเองนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
ครับ ครับครับ